กรอบการนำเสนอผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก ชื่อผลงาน การบริหารจัดการศึกษาโดยใช้วงจรคุณภาพของเดมมิ่ง PDCA เพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ผู้นำเสนอผลงาน นายประสิทธิ์ งามผักแว่น ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนวราวัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ความสำคัญของผลงาน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มีความสำคัญต่อประเทศชาติและพสกนิกรชาวไทยทุกระดับ โรงเรียนวราวัฒนาเป็นโรงเรียนพระราชทาน โดยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลย์ ซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ ซึ่งทางโรงเรียนวราวัฒนา มีแหล่งเรียนรู้ด้านทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต โรงเรียนใช้แหล่งเรียนรู้บูรณาการ กิจกรรมการจัดการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ได้เรียนรู้โดยการปฏิบัติจริงอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน โรงเรียนวราวัฒนาใช้กระบวนการบริหารตามแนวคิดของเดมมิ่ง เพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ทำให้โรงเรียนมีการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ มีการวางแผนโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา มีการดำเนินการปฏิบัติตามกิจกรรมที่วางไว้ มีการตรวจสอบและปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน ตลอดจนเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และยังได้เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. จุดประสงค์ 1.1 เพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา 1.2 เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และทักษะพื้นฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. เป้าหมาย 2.1 เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละ 100 มีความรู้ มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และทักษะพื้นฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และโรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาจำนวน 2 กิจกรรม 2.2 เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจด้านทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และทักษะพื้นฐาน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตระหนักถึงความสำคัญในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และโรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน เพื่อเป็นสถานที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้ ฝึกปฏิบัติจริง ในเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กระบวนการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนวราวัฒนาได้ดำเนินการบริหารจัดการศึกษา โดยใช้วงกรคุณภาพของเดมมิ่ง
และ
PDCA เพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา โดยมีกระบวนการดำเนินงานเป็นลำดับขั้นตอนดังนี้ 1. การวางแผน โดยทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็น ให้มีการช่วยเหลือ และหาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกัน โดยโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา การตั้งงบประมาณจัดหาวัสดุอุปกรณ์
ในช่วง
มีการนำข้อมูลมาศึกษา วิเคราะห์สภาพปัญหา จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา ซึ่งนำมาสู่โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา โครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ โครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการพัฒนางานวิชาการ สนับสนุนกระบวนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 2. การปฏิบัติตามแผน การปฏิบัติตามแผนโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา สร้างความตระหนักให้กับครูในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ในการบูรณาการทุกกลุ่มสาระ 3. การตรวจสอบ การตรวจสอบโดยการดำเนินการติดตามนิเทศภายในอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ซึ่งการนิเทศการศึกษาเป็นสิ่งที่จำเป็น เป็นภารกิจที่สำคัญประการหนึ่งของผู้บริหาร โดยเฉพาะการนิเทศการสอนของครูให้มีการพัฒนา และส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสถานศึกษาให้บรรลุวัตถุประสงค์ โดยการนิเทศภายในต้องกำหนดเป้าหมาย จุดมุ่งหมาย การวางแผน การลงมือปฏิบัติตามแผน และประเมินผล กระบวนการนิเทศภายในต้องมีความยืดหยุ่นให้เหมาะสมกับสถานการณ์ 4. การปรับปรุง โรงเรียนวราวัฒนารายงานโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาของนักเรียนให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทราบเป็นประจำ และวิเคราะห์ผลการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ การใช้แหล่งเรียนรู้ของนักเรียนและครู เพื่อนำมาวิเคราะห์ แก้ไข และนำผลพัฒนาต่อไป จากแนวคิดและขั้นตอนในการดำเนินงานข้างต้น สามารถสร้างเป็นกรอบแนวคิดในการผลิตผลงานได้ดังนี้ วงจรคุณภาพของเดมมิ่ง PDCA ประกอบไปด้วย 1. Plan การวางแผน 2. Do การปฏิบัติตามแผน 3. Check การตรวจสอบ และ 4. Action การปรับปรุง การดำเนินการเพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ประกอบไปด้วย 1. การนิเทศภายใน 2. การมีส่วนร่วม 3. การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และ 4. การจัดการเรียนรู้โดยแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน 1. นักเรียน100%มีความรู้ มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และทักษะพื้นฐานในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาอย่างน้อย 2 กิจกรรม ให้นักเรียน ครู ผู้ปกครองและชุมชนได้เรียนรู้ 3. ผู้ปกครองและชุมชนมีความพึงพอใจต่อนักเรียนและโรงเรียนวราวัฒนา ชื่นชม ยกย่อง เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและชุมชน จากการดำเนินงานการบริหารจัดการศึกษาโดยใช้วงจรคุณภาพของเดมมิ่ง PDCA เพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาของโรงเรียน ที่เป็นผลสำเร็จส่งผลให้โรงเรียนดำเนินการตามโครงการสอดคล้องตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนได้แก่ 1. โรงเรียนได้นำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาไว้ในวิสัยทัศน์พันธกิจและเป้าประสงค์ของโรงเรียนอย่างชัดเจน 2. โรงเรียนได้กำหนดเป็นนโยบายของโรงเรียน 3. ครูผู้สอนมีความตระหนักเห็นความสำคัญ และมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาการเรียนการสอนที่บูรณาการแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองชุมชน ท้องถิ่น สนับสนุนด้านต่างๆ 5. ความมุ่งมั่นตั้งใจของผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง ที่ดำเนินการด้วยความจริงใจ ต่อเนื่อง 6. ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความร่วมมือและช่วยเหลือโรงเรียนในด้านต่างๆมาเป็นอย่างดี บทเรียนที่ได้รับ 1. โรงเรียนได้รูปแบบด้านการบริหารจัดการศึกษา ที่ส่งผลต่อการพัฒนาการจัดการศึกษา โดยใช้วงจรคุณภาพของเดมมิ่ง PDCA เพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา 2. การดำเนินงานเกี่ยวกับการเกษตร เป็นงานที่หนักและต้องอาศัยความเอาใจใส่ และต้องมีความรับผิดชอบสูง นักเรียนยังเป็นเด็กไม่สามารถทำได้เต็มรูปแบบที่สมบูรณ์ ผลผลิตจึงยังไม่ประสบผลสำเร็จมากนัก 3. โรงเรียนไม่มีภารโรงคอยช่วยเหลือนักเรียน และดูแลทั้งการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ ซึ่งต้องรดน้ำและให้อาหารทุกวัน ทำให้การดำเนินกิจกรรมบางกิจกรรมทำได้ไม่ต่อเนื่อง ขาดผู้ดูแลในช่วงวันหยุด 4. ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้การดำเนินการบางกิจกรรม ซึ่งนักเรียนไม่สามารถมาโรงเรียนได้ ทำให้ขาดการเรียนรู้ที่ต่อเนื่อง การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ และรางวัลที่ได้รับ ผู้บริหารสามารถบริหารจัดการศึกษาได้ประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับของชุมชน ผู้ปกครอง ตลอดจนองค์กรและหน่วยงานต่างๆ จากการบริหารจัดการที่ประสบผลสำเร็จ มีการเผยแพร่โครงการบริหารจัดการศึกษาโดยใช้วงจรคุณภาพของเดมิ่ง PDCA เพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ผ่านครู นักเรียน และใช้แหล่งเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอน ผ่านสื่อ ICT เช่น Facebook LINE แผ่นพับประชาสัมพันธ์ วารสารประชาสัมพันธ์โรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ด้านสถานศึกษา ได้รับรางวัล สถานศึกษาที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับคุณภาพดีมาก ด้านการบริหารจัดการศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2563 และประจำปีการศึกษา 2564 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ด้านครู รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดนวัตกรรมโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ด้านครูผู้สอน ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2563 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ด้านนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานอาชีพระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2562 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3